วันนี้มีข่าวดี คนจนและชาวนารับเงินหลายโครงการ วันนี้เคาะเยอะหลายโครงการ มีอะไรบ้าง ฟังเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม หกสาม เคาะเยอะหลายรายการ คนจนชาวนารับเละ ทั้งเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือ สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน ลุ้นเคาะวันนี้ทันทีสำหรับเงินชาวนา และทางด้านคนจนหรือคนที่กำลังลำบากตอนนี้ กระทรวงการคลังเตรียมหารือเยียวยาเพิ่มอีก ห้าพัน บาท คาดจ่ายประมาณ สิบ ล้านคน นับรวมกลุ่มร้องทุกข์แล้วจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคนสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีสำหรับวันที่ สิบสอง ตุลาคม หกสาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีเช่นเดิม คาดว่ามีโครงการเพิ่มใหม่ต้อนรับสิ้นปีจำนวนมาก จากกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และการเป็นอยู่ของประชาชนในช่วงสิ้นปี ทั้งลดราคาสินค้าและลดหย่อนภาษี เพื่อให้ประชาชนได้ไปจับจ่ายใช้สอย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยคาดว่าจะสามารถลดหย่อนได้สูงสุดตามยอดที่ต้องการก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน และสำหรับกระทรวงการคลังก็ได้เตรียมจัดเพิ่มอีกโครงการ แจกเงิน ห้าพัน บาท เพิ่มอีกหนึ่งเดือน คาดว่าจะยกเลิกโครงการแจกเงินเที่ยวแล้ว เนื่องจากงบผู้นำโครงการเที่ยวไปจองที่พักกับคนที่รู้จัก และบอกต่อหลายราย รัฐบาลจึงจำเป็นต้องแบนไปแล้วหลายที่สำหรับที่พัก และสำหรับการแจกเงิน ห้าพัน บาทนั้น คาดว่าจะจ่ายทั้งหมด สิบ ล้านสิทธิ์ และสำหรับประชาชนทั่วไปจะได้ประมาณ แปด ล้านกว่าคน เพราะจะนำกลุ่มร้องทุกข์มาร่วมด้วยนั่นเอง และสำหรับกระทรวงการคลังก็จะมี สอง โครงการแค่นี้นะคะ โดยบิ๊กตู่ก็ได้กล่าวนะคะว่าสำหรับผมแล้วผมไม่ใช่คนคิดโครงการออกมา หากกระทรวงไหนมีมาให้เซ็นรับรอง และที่ประชุมเห็นด้วย ผมก็เซ็นให้ เพราะฉะนั้นบิ๊กตู่กล่าวว่าอย่ากดดันผมมากนัก และสำหรับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ชาวนารอคอยก็คือ เงินช่วยค่าปลูก หรือเงินพัฒนาผลผลิตประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ โดยชาวนาจะได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาท จากธนาคารธกส โดยโอนเงินให้แก่ชาวนาทุกคนที่ได้ลงทะเบียนเกษตรกรไว้แล้ว เฉพาะประจำปีนี้เท่านั้น และสำหรับกระทรวงพาณิชย์นั้นจะผลักดันโครงการนี้เลยหรือไม่ในวันนี้ ก็ขอให้ชาวนาติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะวันนี้มีแต่มาตรการช่วยเหลือจริงๆ จากทางกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์นะคะ และจะทิ้งท้ายช่วงสิ้นปีด้วยอีกหลายโครงการ เช่น เงินประกันรายได้เกษตรกร โครงการชะลอการขายข้าว และโครงการลดดอกเบี้ยแก่เจ้าของโรงสี เพื่อชะลอการขายข้าว เพื่อกำหนดข้าวปริมาณมากเข้าสู่ตลาด และจะรักษาราคาข้าวไม่ให้ตกต่ำเหมือนทุกปีนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมและฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ